ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
โรงเรียนบ้านราม
ไหน
จังหวัดสุรินทร์
โรงเรียนรามเฉยๆ
<laughs> เอาไป
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนรามแถวไหน
แถวเมืองที ครับ ไปจับปู
มันน่าจะหลอกอะเบล
อืม ยุย อุ้ย <laughs> ปูตัวแรกของเรามาแล้ว
ว่ามันขุดไปลึกมากเลย
โอ้ย
ขุดไปลึกมากกว่าจะได้
ใช่
นี่นะ
เอาให้ปูมันหนีใบไม้
นี่นะคะ ปูตัวแรกของเรา ไป เอาไปใส่ ตอนนี้เรามีปูทั้งหมด5ตัวแล้ว
ดูสิกระดองตรงนี้มันแตก
ใช่ โดนกระดองปูไปตัวหนึ่ง
นี่โดนหนีบ
มือก็มันหนีบครั้งที่สองคือหนีบแรก
เอ้ยไหนสภาพคนโดนหนีบ โอ้
เอาปูล่ะ
นี่
เอาที่มันหนีบแอมเราเนี่ย
ตัวแค่นี้
ดู
หนีบไม่ปล่อยได้มึง
มันคมมากเลยนะเนี่ย
ใช่มันคมมากเลย กัดจนเจ็บเลย
คุณเดอะเบส
ค่ะเจ็บ
ตั้งมันใหญ่เกิน
กูจะดูซิว่ามึงจะกล้าจับไหม
เอาใส่เลย
ระวังมันหนีบนะ
ใช่
มันมีกล้ามนะ
ใช่
ไหนเขี่ยมันขึ้นมาก่อน
หนีบดิเฮ้ย
มันก็ไปลึกแล้วอ่ะเนี่ย
เออ
หนีบหนีบหนีบ
หนีบ
เออ
นี่ไงโอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยคิวเวอร์แท้ล่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่จังเลย
ตื่นตรู
<laughs> นึกว่าจะป้อน
ไม่กินเลย
อ๋อ อืมหกกลมมา ดูดิ
ฝั่งนี้มันแดงหมดแล้วอ่ะ
เอาขนมมาดู
ขนม
อร่อยมากเลย โอ้ย
เอาปาก
ขอรู้ห้องขนมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์ทำไม่ได้จ่าย
อันก็มันอร่อยไง
แล้ว
ขนมอันนี้ <laughs> พรีเซนเตอร์สไป
มาเป็นที่เซนเตอร์สไปอ่ะ
เขาไม่ได้จ้าง แต่ว่าเรา
โคตรเท่ดูเหมือนเลย
เขาไม่ได้จ้างแต่ว่าเรากิน
ไทยอิน
ไม่ได้ tie-in ก็เรา
สปอนเซอร์
เราซื้อเองเขาไม่ได้จ้าง ไม่บอกไม่บอก ไปแล้ว โอ้
หมดหมดหมดแล้ว ตายบอ
โอ้โหยตัวใหญ่แท้ยืยกระปู เนี่ย แม่ขุดคนเดียวครึ่งชั่วโมงได้เท่านี้
ไม่ได้กินกูบอกให้กูขุด
ไม่ได้กิน เหงยคิวออกแล้วเหรอ เออ ร้อนจริง
ร้อนดิ บอกแล้วอย่าใส่เสื้อกันหนาวสรรหาผ้ากันใส่ย่านแต่ห้อนเฮ้ย เฮ้ย หลังเปิดเลย
ไหนดูหน่อย โห ใกล้แท้ เออ เอาใส่อยู่กับเพื่อน
หลังหัก น้ำเต็มเลย มันคม
ดู
ขุดไม่ได้ดอก
พ่อขุด
ไปดูของพ่อดิได้เยอะไหม
อมเห็นยัง
ยัง
เฮ้ย ได้เยอะกว่าของเราอีก เยอะมากเลย
พ่อคือเทพ
โอมเอามาใส่ด้วยกันดิ ดูดิ อมดูดิ ไม่ใช่ <laughs> เท เทอันนั้นเอาไปใส่ของแม่อีกไง เอาอันนั้นออกหน่อย ดอกไอ้สีชมพูอ่ะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนอมดูหน่อย ให้ตัวน้อยแท้
มันดีมือ มันก็ดีมือ
ใส่เลย
แน่
ขี่ไปโปขี่ไปโปขี่ไปโป
ขี้ไก่ไม่ใช่ขี้ไป
ขี้ไก่ขี้ไก่
ขี้ไก่โป
ขี้ไก่โปขี้ไก่โป
ไหนอมดูหน่อย
เอาใส่เลยเอาใส่เลย
อมยกมาดูหน่อย โอ้ย
เอาใส่เลย
อี เอาใส่
เลย
เออ
เคยเห็นถุงเท้าไหม เคยเห็นถุงเท้าไหม เคยใส่ไหม
ก็เคยใส่สิ
คิดว่าแต่เห็นงู
มันแบนเลย พอแล้วปะ
นี่ ได้แล้วโอ้แต่ยังเร็ว จับตรงนั้นก็โดนหนีบดิ เออ ไหน เอ้ย เอา
เอา
เอาโอม
เอามันปีนขึ้นเอง
โอมเอาใส่ดีๆดิ
เอามันปีนขึ้นเอง
อืม
ขี่ไก่โปขี่ไก่โป
เอาโอม
พี่ไก่ปู
ได้อีกแล้ว หลุมเดียวมีสองตัวว่ะ ดี
ไอคิว
มันกลายเป็นก้อนเลย
อะไรเป็นก้อน
ปู
กดโฟกัสนะ
ใช่เหรอ
กินยาแท้
เป็นก้อนเลยเหรอ ใช่ไหม
มันหนีบอยู่เนี่ย
หนีบใคร
หนีบปู
ไหนมันหนีบกันเหรอ
ใช่ ถ้ามันหนีบกันเนี่ย
เห็นแล้วเหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
เป็นหยังก็สิเมื่อย
ไหนอ่ะ
ๆหนูออกหนูออกเลยนี่
พี่เห็นรูปปูใกล้ๆแอม
เอาใส่ เดินเร็วแท้ ไม่โฟกัสอะไร
เฮ้ยจะ
อีคิวเป็นไร <laughs> กลัวมันลงเหรอ โอมเอามาใส่ หนีบปากอะ เฮ้ย
ก็เลยฝังอ่ะกลัวมันลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมันเป็นก้อนหินแข็ง
โอ้มันจะลง
มันบ่เลิกเนาะ บ่เลิกเด้อ
ขุดแล้วก็ถม
ผมทำไม
ผมก็ดีเด้ เวลางัวกล้วยมันเดินมันสิได้บ่ตก
อืม
เออโคตรยาก
เอาไหมอะไหนดู
เอาไปปนซ้ำเนี่ยมันปนแซ่บ
ไหนดูหน่อย
สิเป็นลม
กูขาดเพิงแล้ววะ เน่าอีกแล้วนี่ตัวนี้
ไหน
มันบ่ได้
มันเป็นไร
ข้ามคืน
ไอ้
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้ว
เหนื่อย
<laughs> แต่ไม่ได้ทำอะไร <laughs> ไม่ได้ทำอะไรแต่เหนื่อยตอนนี้ เดี๋ยวขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเจอกันที่บ้านไปดูว่าเมนูปูที่เราจะทำคือเมนูอะไร ไปกันเลย
มันมากินกับอัน
มันเด็ดได้
ผักชีเหรอ
กระปูแหม
เออ นี่แหละแก่ๆแล้วผักชีลาวอยู่
อันนี้มันแซ่บ
โอ้
นั้นนั่น
ผักชีลาวอันไปใช่เอาไปให้มื้อน่ะ
ดกมากเลย
อันนี้เด็ดเอาให้มันปง
เต็มอยู่โอ้ยแน่บ่เห็น ตะเลิมเด็ดไปใส่ตุ่ม ขาหมูมื้อนึงนี่เอง
โอ้บ่แม่นเพิ่นแพงติ
บ่เลี้ยวกินไปโลด
เอาอีคิว
แม่ไอคิวลงบนทั้งหลากเลย
หนูอย่าลูก
บ่เป็นหยัง
<laughs>
อีคิว
อันใดรุดก็รุดไปคิวบ่เป็นหยัง
อีคิวถือไว้ พอแล้วพอก่อนอย่าพึ่ง
หอม
ข่อยอัน
เจ้าของว่าสิแจวปนแจวกับตำสมไหม
อันนี้เจ้าลองกินกับปนกับปูดู
ดึงรากออก
เออแซ่บ
หนูดึงรากออกทำไม
บ่ต้องลองหรอกเคยมาแล้ว แต่ขี้คร้านแกะซื่อไปกลอยู่ใดเยอะ
อุ้ยนี่อยู่บ้านหมู่ทุ่มนี่
เอาบ่
ได้บักหลายหนึงได้อล่ะ
เขียวมากเลยเนาะ
บ่ อยู่ม่วนขยันเนาะ กำลังนอนตื่นมาสภาพแห้ง
มันมืด มากเลย
เมื่อยแห้ง
ตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้ว เดี๋ยว เราจะไปดูนะว่าแม่ทำเป็นเมนูอะไร
ตัวใหญ่อยู่นั่น
เอาไข่เจียวมาแล้วเนี่ย
นี่มันเราต้องแกะ
กินหมดไหม
มึงมันแหม
โห
ดูมัน
มันเยอะมาก ทำไข่เจียวให้นะ ปูนึ่ง ผัก น้ำพริก น้ำจิ้มซีฟู้ด ปู แล้วก็ไข่